ทักทายค่ะเช้านี้ภารกิจยามเช้า แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ กำลังใส่รองเท้าเตรียมตัวขึ้นรถไปโรงเรียนกันค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันพุธวันนี้น้องน้ำชาก็ใส่ชุดพละนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30ค่ะ รถล้อจะหมุนแล้วค่ะ ได้เวลาขึ้นรถเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ เช้ามาไม่มีอะไรค่ะ แต่งตัวเตรียมตัวไปทำงานไปโรงเรียนเช่นเดิมค่ะ เดินทางก็ประมาณ 8 นาทีนะคะ ไม่ไกลค่ะ ชมบรรยากาศริมทางก่อนถึงโรงเรียนนะคะ เพื่อนๆรัฐก็จะพาน้องน้ำชาลัดเลาะตามไปซอยข้างหลังบ้านนะคะ เพื่อจะออกถนนใหญ่นะคะ เพราะว่ารถใหญ่เราจะอ้อมไปด้านหลังไม่ได้นะคะ ถ้าอ้อมไปด้านหลังอ่ะมันจะย้อนศรทันที เราจะออกอีกซอยหนึ่งเพื่อจะไปยูเทิร์นกลับรถนะคะ เพื่อจะไปโรงเรียน บรรยากาศเช้านี้แดดแจ่มนะคะ ท้องฟ้าสดใสเลยค่ะ หลังฝนตก เย็นมาก็ชอบตกนะคะ ประมาณบ่าย 3ถึง4 โมงเนี่ยเอาแล้วค่ะ เริ่มตกแล้วค่ะ ตอนเย็นมา ถนนค่อนข้างโล่งนะคะ แต่ก็จะติดนั่นแหละค่ะ ตรงหอนาฬิกาเช่นเดิม เพราะว่ามัน 3-4 แยกนะคะ ตรงนั้นอ่ะมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ก็ต้องค่อยๆขยับทีละนิดทีละหน่อยไปนะคะ คลิปนี้จะพากย์เสียงนะคะ เพื่อนๆ รัฐก็จะกอให้มันไวขึ้นนะคะ เสียงก็จะเป็นคล้ายๆ เสียงเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะรัฐอาจจะกอให้ความเร็วเร็วค่ะ แล้วก็เสียงก็จะเป็นเสียงเล็กๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตอนถ่ายอ่ะไม่ได้ <laughs> เตรียมตัวกันนะคะ ก็เลยมาพากย์เอาทีหลังนะคะ เสียงก็เลยดูแปลกๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะลัดเลาะมาข้างหลังก็จะมีร้านค้าเนี่ยขายตามริมขอบวัดอย่างนี้ค่ะ ขายแป๊บเดียวค่ะ พอเด็กเข้าเรียนเขาก็จะเก็บแล้ว ข้างในก็จะมีสหกรณ์นะคะ แต่สหกรณ์ก็จะไม่มีน้ำหวานเนาะ เด็กเขาชอบน้ำหวานของจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กเขาจะชอบกัน เขาจะแวะกันทุกคนค่ะเช้ามา น้องน้ำชาก็จะแม่จะรัฐจะไม่ให้ซื้อนะคะ ซื้อเป็นบางอย่างที่เราอยากได้ แต่ถามว่าของพวกนี้มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเนาะ เอาที่จำเป็นจริงๆจึงจะซื้อกัน ก็จะมีโจ๊กนะคะ ตอนเช้า 10 บาท ถ้วยโฟมเล็กๆ 10 บาท ก็จะมีลูกชิ้นนักเก็ตทอดชิ้นละ 5 บาทสำหรับเด็กนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยขายแพงนะคะ อย่างละ 5 บาท 10 บาท ตอนเย็นก็มีน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่นะคะ ที่เขาใส่ไปแก้วละ 5 บาท 10 บาท มีลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นย่างนะคะ ตอนเย็นมีมาม่าต้มอย่างนี้ค่ะ พอออกจากโรงเรียนออกจากรั้วโรงเรียนปั๊บเนี่ยก็หิวกันเหลือเกินค่ะ เด็กๆ วิ่งกันต่อแถวไปซื้อค่ะ มีหมูปิ้ง มีมาม่าเนี่ยโอ้ยอร่อยเลยค่ะ ตอนเย็น ไปค่ะ เข้าในโรงเรียนกันค่ะ นี่ก็ถึงโรงเรียนกันแล้วค่ะ ช่วงเย็นเลิกงานแล้วฝนตกนะคะ เข้าบ้านพอมาถึงบ้านกับน้องน้ำชาฝนตกหนักเลยค่ะ ตกตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนแล้วค่ะ พอมาถึงบ้านก็เนี่ยค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ฝนตกหนักเลยค่ะ อันนี้เป็นมุมข้างหลังบ้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ ที่ติดกันเขาก็ก่อติดกันอย่างนี้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดบ้านของคุณยายนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตรงที่จอดรถกันนะคะ ตกหนักเลยค่ะ ตกชนิดแบบว่ามันเป็นสังกะสีเนาะค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ตกอย่างแรง มันก็ไม่เชิงว่าตกขนาดแรงหนักมากอะแต่มันตกใส่สังกะสีค่ะเพื่อนๆนึกออกไหมคะ มันเสียงดังมาก คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ ต้องแบบว่าชนิดแบบว่าตะโกนใส่กันนะถ้าจะคุยกันนะคะ แต่แล้วก็เดินไปดูของนะคะ ว่าฝนสาดเข้ามาไหมก็เก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆชมนะคะอันนี้หญ้าก็ขึ้นเต็มอีกแล้วค่ะเพิ่งตัดไปขึ้นรกไวมากเพราะว่าหน้าฝนนะคะ เหมือนหญ้ากำลังงามมากเลย ด้านหลังนะคะ ข้างๆตัวบ้านเต็มเลยค่ะ สุดยอดเลย ขึ้นแป๊บเดียวพอฝนตกใส่เอาละเผลอแป๊บเดียวที่นึงขึ้นเขียวปีเลยค่ะหญ้างามไวจริงๆ อันนี้ก็เริ่มยาวแล้วข้างรั้วกำแพงบ้านคุณยายพอดี
ของที่มันเยอะนะคะ ก็จะมีแมว พอมีแมวปั๊บเขาก็จะออกลูกนะคะเนี่ยค่ะแมวแม่ตัวนี้แหละค่ะ มีออกลูกหนึ่งตัวนะคะนั่นออกมาแล้วเมื่อกี้นางออกจากประตูไม่ได้รัดไปขยับประตูให้ มีลูกตัวหนึ่งนะคะ น่ารักมากพอของมันเยอะนะคะ ก็จะมีลูกแมว มีอีกหลายตัวนะคะ ที่ยังจับไม่ได้
ลูกแมวกำลังน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆแต่เสียงดีมากเลยค่ะร้องทั้งคืนเลยค่ะ ถ้าไม่เห็นแม่เนาะเขาจะร้องทั้งคืนเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ส้มตำอีกแล้วนะคะ ส้มตำ ปลาแซลมอนนะคะ เหลือชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็หั่นแช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ แล้วใส่มะละกอหน่อยนึง แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งหน่อยนึงนะคะ ใส่ไม่คงที่นะคะ แล้วแต่นึกจะใส่อะไรได้ก็ใส่ไปค่ะทำเมนูกินเองเนาะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ สูตรไม่คงที่ พอดีมีน้องน้ำชาทานด้วยนะคะ แม่รัฐก็จะไม่ตำเผ็ดเท่าไหร่นะคะเอาพอประมาณ ก็ตำปลาร้านี่แหละค่ะ มีน้ำตาลปี๊บชูรสรสดีน้ำตาลรสดีใส่ก็ได้นะคะ บางบ้านเขาก็ไม่ใส่ บางทีรัฐก็ไม่ได้ใส่นะคะ ใส่เท่าที่มันมีเนาะ รสชาติปรุงตามใจชอบค่ะ แล้วแต่ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มก็ปรุงรสที่เราชอบถนัดนะคะปรุงไปเลย สูตรไม่ตายตัวค่ะ ปลาร้าก็ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะ บางทีก็ไม่รู้จะทานอะไรนะคะนึกขึ้นได้ก็มีแต่ส้มตำนี่แหละค่ะ ต้มแซ่บต้มยำบางทีน้องเขาก็ไม่ทานด้วยไอ้ที่ทานได้ก็คือส้มตำนะคะ น้องเขาจะทานส้มตำได้ แต่ถ้าจะเป็นพวกลาบพวกอะไรน้องน้ำชาเขาไม่ทานนะคะ แล้วแต่บางบ้านเนาะ ถ้าทานอีกทีก็คือ ถ้าจะกินอีกทีก็คือต้มมาม่าค่ะ ของที่นางชอบมากมาม่ามาม่าอะไรนะมาม่าเผ็ดเกาหลีเหรอคะไอ้ที่เผ็ดๆแดงๆนะคะที่รัฐชอบต้มให้น่ะมาม่าเผ็ดเกาหลี ก็อย่าลืมใส่มะเขือเทศนะคะมะนาวใส่ไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติแล้วก็มีมะกอกนะคะ ที่รัฐเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เก็บแช่ช่องฟรีซไว้ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราจะกินเราก็เอามาแช่น้ำให้มันละลายเนาะเดี๋ยวเราไปเอาปลาแซลมอนในตู้เย็นนะคะรัฐหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว นิดนึงนะคะไม่เยอะประมาณถ้วยแบ่งหนึ่งนะคะ พอได้ทานกันเนาะไม่ทำเยอะ เราจะไม่ทำเยอะพอทำเยอะมันก็จะเหลือก็จะกลับกลายว่าของเยอะมันไม่ค่อยอร่อยนะคะเพราะเราทาน2คนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะชิมรสชาติตามใจชอบค่ะ
ช่วงนี้ก็โรงเรียนเปิดแล้วนะคะ รัฐก็จะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็ว่างๆก็จะอัดคลิปไว้แล้วก็จะได้มาพากเอาอย่างนี้นะคะ เพราะว่างานก็ค่อนข้างวุ่นวายอยู่นะคะ เยอะอยู่เนาะมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปน้องน้ำชาทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำชาว่างหรือรัฐว่างก็ถ่ายคลิป ว่าวิทำอะไรมั่งในแต่ละวันเนาะส่วนมากก็จะใช้ชีวิตนะคะถ่ายทอดชีวิตประจำวันถ้าส่วนมากเพราะรัฐเองก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะรัฐเองก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่กับเด็กๆกับงานประจำนี่ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปไปไหนสถานที่แปลกๆหน่อยนะคะ ก็จะเห็นแต่มุมเก่าๆภาพเก่าๆนะคะ
ส้มตำปลาแซลมอนปลาร้าเมนูวันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันตักพร้อมเสิร์ฟนะคะ รสชาติตามใจชอบ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาทานส้มตำปลาแซลมอนด้วยกันนะคะ